สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้น้องนุ่นเนตรชนกสำหรับคลิปนี้ฮอตสุดๆน้องนุ่นเนตรชนกกับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีถึงขนาดจองคิวล่วงหน้าสองปีกันเลยทีเดียวล่าสุดทางคุณแม่พิสมัยบารมีมีโพสต์อัปเดตคิวงานเข้ามาใหม่มีสองโพสต์ด้วยกันนะครับโพสต์แรกมีรายละเอียดดังนี้งานเข้าค่ะยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกเก้างานลอยกระทงงานเข้าค่ะสิบสามพฤศจิกายนเจ็ดสิบงานลอยกระทงทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีพร้อมน้องนุ่นดำดงทำการแสดงวัดลำตะเคียนตำบลลำตะเคียนอำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยาขอขอบคุณคุณวันเพ็ญพร้อมด้วยคณะกรรมการทุกๆท่านที่ติดต่อทีมงานล่วงหน้าสองปีเลยเทศกาลงานลอยกระทงปีนู้นเราไปลอยกระทงด้วยกันนะคะแฟนๆลิเกผักไห่และอีกหนึ่งโพสต์งานเข้าค่ะหกพฤศจิกายนหกแปดทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีพร้อมด้วยนางเอกน้องนุ่นดำดงการแสดงวัดพิกุลทองตำบลพิกุลทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีขอขอบคุณเจ้าภาพคุณรัตนาอินทร์ที่เรียกใช้แล้วพบกันค่ะแฟนๆลิเกราชบุรี เอฟ ซี แฟนคลับที่รักบ้านบารมีและน้องนุ่นเนตรชนกรอส่งกำลังใจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องนุ่นเนตรชนกไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากคุณแม่พิสมัยและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ